ถ้าลูกเหม็นหมดเราก็มาเติมได้ครับ เติมลูกเหม็นตลอดเวลาครับ เติมไว้เรื่อยๆนะครับ ถ้ามันหมดนะครับ นกพิราบก็จะไม่มารบกวนบ้านเรือนเราอีกเลยนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับขี้เต็มเลยครับ ส่วนมากแล้วมานอนตรงนี้นะครับ นอนตรงนี้แล้วก็ขี้ลงตรงนี้ครับ นกพิราบเนี่ยครับ ส่วนมากแล้วมันจะนำเชื้อโรคมากับ ที่นกพิราบด้วยนะครับคุณครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับช่องพ่อเพลิน Channel นะครับ วันนี้พ่อเพลินจะพาคุณผู้ชมมาทำการไล่นกครับ ไล่นกพิราบนี่แหละครับ เวลานกพิราบเข้ามาอยู่ในบ้านเรือนของเรานะครับ มันก็จะขี้หรือว่า ทำรังไว้นะครับ ส่วนมากแล้วมันก็จะมาพักอาศัยแล้วมันก็ไปนะครับ มันขี้ทิ้งไว้นะครับ เวลามันขี้เยอะๆนะครับ ก็อาจเกิดเชื้อโรคหรือว่าอันตรายต่อร่างกายของเราได้นะครับ แต่วันนี้หมดปัญหาไปแน่นอนเลยครับ เพราะว่าพ่อเพลินจะพาคุณผู้ชมมาทำการไล่ครับ ไล่ยังไงครับคุณผู้ชมครับ วันนี้พ่อเพลินจะใช้สิ่งนี้นะครับ ในการไล่นกพิราบก็คือลูกเหม็นนี่นะครับ สามารถไล่นกพิราบได้ด้วยนะครับ มันก็มีหลายวิธีนะครับในการไล่นกพิราบนะครับ ส่วนมากไล่แป๊บเดียวมันก็ไปนะครับ ไปแล้วก็กลับมาอีกนะครับ แต่วันนี้พ่อเพลินจะใช้ลูกเหม็นนี่แหละครับ ในการไล่ครับ เพราะว่านกพิราบเวลามันได้กลิ่นหรือว่า มันสูดดมกลิ่นเข้าไปนะครับ มันจะมีความจำนะครับ เวลามันจำกลิ่นได้นะครับ เพราะว่าลูกเหม็นนี่จะมีกลิ่นเหม็นนะครับกลิ่นเหม็นกลิ่นฉุน เวลามันสูดดมเข้าไปนะครับ มันจะจำกลิ่นเหม็นกลิ่นฉุน แล้วมันก็จะไม่เข้ามาใกล้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปทำการไล่นกพิราบ ด้วยกันเลยนะครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ อุปกรณ์ที่พ่อเพลินจะทำการไล่นกครับ ก็จะมีเนี่ยครับ ลูกเหม็นครับ จะมีก้อนใหญ่ด้วยนะครับ แล้วก็ก้อนเล็กครับ เราสามารถใช้ แบบไหนก็ได้นะครับ ในการไล่นกครับ ส่วนอันนี้ครับจะเป็นขวดน้ำครับ ขวดน้ำแบบนี้ครับ เราก็ตัดนะครับ ตัดให้ได้เป็นแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็มาใส่ตรงนี้ครับคุณผู้ชมครับ เราจะมาใส่ตรงนี้ครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำการไล่นกด้วยกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ คุณผู้ชมครับ ให้เราตัดตรงนี้ครับ เราตัดตรงนี้นะครับ ได้เป็นอย่างนี้นะครับ เพราะว่าเราจะใส่ลูกเหม็นไว้ตรงนี้ครับ เสร็จแล้วคุณผู้ชมครับ ให้เราทาตรงนี้ครับ ทาเสร็จแล้วเราก็มาปิดไว้ตรงนี้ครับ นี่ครับ เราใช้ปืนอย่างนี้ครับ เวลาเราติดนะครับคุณผู้ชมครับ ก็ให้เรากะระยะเอานะครับ อันนี้พ่อเพลินก็กะระยะเอานะครับ เราทำเหมือนกันเลยครับ ทุกอันเลยครับ อันนี้พ่อเพลินก็จะ ทำเป็น6อันนะครับ ก็จะได้พอดีครับ ลงล็อกพอดี6อัน นี่ครับถ้าเราทำอย่างนี้ครับ มันก็จะวางไม่ได้นะครับ เราต้องมาติดตรงนี้ด้วยนะครับ ด้านล่างครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับ เราจะมาติดด้านล่างด้วยนะครับ ส่วนด้านล่างเราติด2ข้างครับ หัวกับท้ายก็พอนะครับ เสร็จแล้วเราก็พลิกครับ นี่ครับ มันจะไม่โยกเยกเลยครับคุณผู้ชมครับ เสร็จแล้วให้เรามาใส่นี่ครับ ลูกเหม็นของเราครับ เราใส่ลูกเหม็นไปทำไมครับ เพราะว่าลูกเหม็นเนี่ยครับ มันจะมีกลิ่นฉุนกลิ่นเหม็น เวลานก พิราบได้กลิ่นหรือว่าสูดดมเข้าไปนะครับ มันก็จะจำกลิ่นของมันนะครับ เวลามันสูบดมไปเยอะๆนะครับ สูดดมไปเยอะๆนะครับ มันก็จะเหม็นนะครับ ถ้ามันเหม็นแล้วมันก็จะหนีไปนะครับ มันก็จะไม่มารบกวนบ้านเรือนเราอีกเลยนะครับ นี่ครับ เราก็ใส่ลงไปเลยครับ วางไว้อย่างนี้นะครับ คุณผู้ชมครับ ก้อนเล็กๆแบบนี้ก็ใส่ได้ครับ ก้อนเล็กๆเนี่ย เราใส่ลงไปนะครับ2ก้อนครับ ถ้าเป็นก้อนใหญ่ๆเราก็ใส่ก้อนเดียวครับ ขนาดคนเรายังเหม็นเลยครับแล้วนกพิราบจะเหลือนะครับกลิ่นฉุนกลิ่นเหม็นแบบนี้ครับ นี่แหละครับ เสร็จแล้วครับคุณผู้ชมครับในการไล่นกพิราบ ด้วยลูกเหม็นในวันนี้ครับ เพียงเท่านี้ครับ ก็สามารถไล่นกพิราบเป็นอย่างดีแล้วครับคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมก็ลองนำคลิปนี้ไปใช้ดูนะครับ ถ้าลูกเหม็นหมดเราก็มาเติมได้ครับเติมลูกเหม็นตลอดเวลาครับ เติมไปเรื่อยๆนะครับถ้ามันหมดนะครับ นกพิราบก็จะไม่มารบกวนบ้านเรือนเราอีกเลยนะครับคุณผู้ชมครับ เสร็จแล้วเราก็นำไปวางครับตรงนกพิราบบินมาเกาะหรือว่า ตรงที่นกพิราบชอบขี้ไว้บ่อยๆนะครับเราก็วางตรงนั้นเลยครับ ไปแล้วครับเราไปวางด้วยกันเลยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับเคล็ดลับดีๆที่พ่อเพลินมาแนะนำ ในการไล่นกพิราบด้วยลูกเหม็นในวันนี้ครับ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ต่อคุณผู้ชมมากเลยนะครับถ้าคุณผู้ชมคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์คุณผู้ชมชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามพ่อเพลิน Channel ด้วยนะครับไว้เจอกันในคลิปต่อไปครับผม ขอบคุณครับ